ปล่อย ปล่อย อยากโดนอีกคนใช่ไหม
ก็ไม่ได้อยากจับนักหรอกอย่าสำคัญตัวผิด
ไอ้ ชั่วเอ้ย
เทพ หยุด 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 อดิเทพหยุด หยุดพอได้แล้ว
อุ๊ยตาย มือลั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย อะไรของคุณเนี่ย
ลบคลิปซะแล้วไปบอกทางเพจลบด้วย
ลบไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะตอนนี้คลิปมันไปไกลไหนถึงไหนละ
คุณควรเอาหลักฐานมาแจ้งให้บริษัทจัดการให้ก่อน ไม่ใช่ไปแฉลงสื่อเองแบบนี้ มันมีผลกระทบต่อชื่อเสียงทำให้บริษัทเสียหายได้
ก็ฉันกลัวว่าฉันจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างแท้จริงไงล่ะคะ ฉันถามคุณจริงๆเหอะ มีผู้หญิงกี่คนแล้วที่ถูกอติเทพลวนลามฮะ เรื่องนี้ถึงหูคุณบ้างหรือเปล่า
ก็ไปให้ท่าเขาหรือเปล่าล่ะถึงโดนอ่ะ
จะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ
ก็แค่สงสัย
ปล่อย ปล่อย อยากโดนอีกคนใช่ไหม
ก็ไม่ได้อยากจับนักหรอกอย่าสำคัญตัวผิด
ไอ้ ชั่วเอ้ย
โคตรสะใจเลยอะแกไออดิเทพเคยจับก้นฉันด้วย
อืม เหรอ
แต่น้องใหม่นี่ก็เก่งเนอะทำคลิปแฉ นี่มีอายทั้งบริษัท
แกใครบอกว่าแค่บริษัทตอนนี้นะนางดังไปทั่วประเทศเลยจ้าแซ่บเนาะ ฉันน้ำหมั่นไส้มานานละนี่นะทั้งกดไลค์กดแชร์
โรคจิตชะมัดเลยอ่ะ ว้ายดูดิน่าเกลียดเนาะหน้าตาก็ดีอะทำไมทำนิสัยแย่ขนาดนี้ก็ไม่รู้อะ เห็นไหมนี่นี่นี่ดูดิดูดิโรคจิตไงโรคจิต ดูดิตายแล้วจะแต่งงานได้ไหมเนี่ยสมน้ำหน้า ควรโดน เออนิสัยแย่ไง
นี่ มายืนทำอะไรเกะกะตรงกลางทางเดินแบบนี้กันฮะ คลิปอะไร รีบเก็บกันเลยนะ นี่ ลบให้หมดเลยนะ ถ้าใครไม่ลบเนี่ยฉันไล่ออกทุกคนเลย
ลบเลยค่ะ
แล้วจะตั้งใจลบอะไรกันตรงนี้แล้วลบไปแล้วก็เดินไปแล้วก็ไปทำงานกันสิ
ไปดีกว่า
ตั้งใจทำงานเหมือนเวลาเมาส์มอยมั่ง ยังไง
รักที่เกิดขึ้นในหัวใจ มันเกิดขึ้นมา